เฮ้ยใครติดวะ เฮ้ยถอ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 ย
อะไรวะพี่อะไร
สวัสดีครับ
หืมสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ
รอแฟนมารับค่ะ
ครับผมใช่พี่ประตูเปล่าเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะมิวค่ะ
อ๋อครับผม ยัง
หืม <laughs> ยังไม่ไป
อะไร
ไม่ไปไปดิ
เอาก็ไม่บอก
โอ้โห ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เราอยู่ใน GTA Serve อ่ะ X Town นะฮะหรือเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ ขายกัญชาเนาะ9ถุงนะฮะไม่รู้ว่าจะโดนจับหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอยู่ในแก๊งนี่แหละ
พี่
เฮ้ยว่าไง
พี่มั่นใจในตัวผมใช่ไหม
มันใจไปเลย
ขายตรงไหนวะ
เดี๋ยวพี่เปิดก่อนต้องใช้อะโอเคไปหลังเลยเห็นปะ GPS ขึ้นปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ขึ้นหรอวะเดี๋ยวพี่
พี่ขับพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ mark มันจะได้เห็นปะไปเลยมันมีเวลาอยู่84
ผมอาจจะกระตุกนะพี่
<laughs>
แค่นั้นแหละนั่นคือเกมผมไม่ตกแมปแต่ผมกระตุก
โอ้เสียงกระตุกว่ะ กระตุกว่ะเสียงกระตุก
เห็นไหมก็บอกแล้วผมกระตุกผมบอกแล้ว
โอ้โหสอนออยู่ใกล้ๆด้วยว่ะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ถ้าพี่พร้อมเข้าคุกพี่ก็มากับผมได้
ไอ้แจ๋วสวยใหญ่พลาดนะ <laughs> โอ้โหโอ้โห
ดิฟโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
นี่ ก่อนจะไอ้นี้ใช่ปะ
อืม
พี่เสียดายว่ะพี่คิดว่ามันในนี้ว่ะมันไม่ใช่ว่ะเฮ้ย NPC นอนอยู่นะไงเอ้า
ไม่ใช่
อยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
เห็นปะเห็นปะ เอาเลยพี่ชายพี่ชายพี่ชายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
อย่าพึ่งผมขอยาแก้เครียดก่อนเนี่ย
เหี้ยไม่มีว่ะ
หก
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
อ่ะขาไว้ก่อน
ขึ้นรถไป ดี
เตรียมเข้าคุกได้เลยเตรียมเข้ากินเตรียมเข้าแดง
โอ้ยจะมาทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งไม่กินยาเดี๋ยวพาไปขายเดี๋ยวพาไปซื้อพูดผิดได้แล้วได้แล้วไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้วว่ะ
ขับหนีพี่ชายกูได้ปะ พี่ขายพลาดเหรอ
ไม่ได้แล้วได้แล้วกำลังไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เร็วรีบขึ้นดิวะพี่ชาย
เหี้ย มาแล้ว
ผมไม่อยากพลาดเว้ยพี่ชายเข้าใจปะ
สองคันเลย มาแล้ว ซ้ายเลยซ้ายเลยจุดเถิน เรา เหี้ยมาแล้วว่ะไอ้ท่าน สวย โดนใช่ปะ โดนไหม โดนไหมโดนไหม
โดนกูยับเลยตำรวจ
โดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนยางหรือไหม
ทำกันใหญ่ใจต้องนิ่งแต่ตอนนี้กูไม่นิ่งแล้ว
<laughs> พี่ว่าน้องสั่นแล้วเนี่ยน้องสั่นแล้ว พี่ ไหวหรือเปล่า
อุ้ยเชี่ยหนัก
ยางแตกก็ได้ดูสุกแล้ว
ตำรวจเกิน เชี่ยขอซ่อมได้ไหมเนี่ย
รถ
คุณตำรวจผมขอซ่อมได้ไหมอะ
ขอซ่อมก่อนได้ไหม
จะไหวไว้
มีกล่องซ่อมปะ
มีของซ่อมปะล่ะพี่อะ
พี่บีวะไอ้เหี้ย
คุณตำรวจยืมกล่องซ่อมหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ผมยืมกล่องซ่อมหน่อยได้ปะ
ไม่มีกล่องซ่อมครับไม่มีกล่องซ่อม
เอาไงดีวะ
เอาไอเดีย
เอาไงดีอะ
เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โหต้องโดนเลยวะ
เอ้ย
คุณตำรวจมีกล่องซ่อมเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีกล่องซ่อม
ผมเรียกช่างได้ไหม
อืมไม่ได้อะกดมันไม่ได้อะ
คุณตำรวจ
อ่า
เดี๋ยวคุณตำรวจลงมานี่ก่อนครับมีเรื่องอะไรจะคุยด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ขโมยรถเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ผมไม่ขโมยผมสาบานผมมีเรื่องจะคุยด้วย
อ่า
ผมว่าจะขอแบบไม่ยึดของแต่จะ
ต้องยึดครับไม่ยึดไม่ได้
ยึดตังค์ก่อนได้ไหม ผมขอแล้วกัน
ไม่ได้ครับต้องยึดของครับถ้ายึดของแต่ไม่เจลได้อยู่แต่ถ้ายึด
ได้ไหมคุณตำรวจ
อ่ะโอเคอ่ะอันนี้เอาตำรวจยึดของแต่ไม่เจียวได้ไหม
ต้องยึด แต่มันต้องปรับทุกคนครับในเนี้ยที่โดนสุ่มเสี่ยงแล้วก็เงินแดง ทั้งหมดแต่ไม่โดนผมไม่ได้ไม่รู้ผมชนบ้างไง
เอาตามนี้ตำรวจยึดของทั้งหมดปรับได้เลยแล้วก็แต่ไม่ยึดรถได้ไหม
ครับ
ไม่ใช่
อ่ารถมันพังแล้ว
ไม่อยากให้ยึดยา
ต้องยึดนะผมมี8 อันเนี่ย
คือ
โอ้
คือผมขอแบบยึดเอ้ยของพี่กฎหมายทั้งหมดแต่ไม่ปรับได้
ใช่ ปรับต้องปรับต้องปรับได้
แต่ ไม่ยึดรถลัมโบได้ไหม
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็คือแบบปรับทุกอย่างนะแล้วก็ยึดของทุกอย่างแต่ไม่ยึดรถแลมโบได้ไหม
คือเจลได้ด้วยใช่ไหมถูกไหมใช่ไหมที่เข้าใจอ่ะ
ครับ จะพูดไงรู้เรื่องวะ
เอาก็คุณบอกว่า
พี่พูดดิพี่พูดดิ
ฮะ
ยอไงคือคุณยอไงคือคุณ
พี่พูดพี่พูด
คือเดี๋ยวจะเสียค่าไอ้นี่ให้
ยอไงคือ ให้อันนั้นมันต้องเสียผมให้ไม่ได้เมื่อกี้ผมชนใช่ไหมหรือไม่ชนผมไม่รู้อ่ะเพราะผ้ามันตัดอ่ะผมไม่สามารถ
ใช่ใช่
แต่ก็ต้องการกฎประเทศคุณต้องเอามาซ่อมเองไงถ้าไม่มีก็ไม่ได้
อืม
ไปนะครับอย่าลืมซื้อของก่อนมา
คือ คือชนปึ้งเลยนะ ไหวหรือเปล่า
อุ้ยเชี่ยหนัก
คือชนผมปึ้งเลยนะ
ไม่เห็นไงภาพมันคุณวาร์ปด้วยอะตอนนั้นนะผมเลยแบบเบรกไม่ทันใช่มันถ้าแบบผมแบบไม่ตั้งใจชนเงี้ยเออผมพอแบบเออเรียกช่างได้แต่ทีนี้มันวาร์ป
อ๋อ
แบบตัวคุณกระตึกกระตึกกระตึกไปอ่ะ ใช่ผมไม่ได้ตั้งใจไงต้อง
เดี๋ยว
โอเคครับคุณตำรวจเอาตามไอ้นี่เลยแล้วกัน
แปดอันไหมมันเหมือนอันละ8 2 16 200เป็นทั้งหมด2,000พอดีผมไม่ปรับไม่เจลแล้ว
ครั้งหน้าซื้อของซ่อมมาด้วยนะพี่
อืมไม่ไงแบบกลัวแบบตำรวจเขาเหงาไง
อะไรนะ
ที่จริงผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกคุณตำรวจก็คือแบบกลัวตำรวจแบบเหงากันไง
แล้วปะ อ๋อ ทันตอนแรกไม่ทันละตำรวจทำเล่นอยู่กี่คนนี้เดียวเอง
อ๋อ
เนี่ยอะไร
อ่าเป็นไปอย่างที่ผมคิดคือเขายึดของปรับเราแต่เขาไม่เจลรถเราไม่ยึดรถเรานั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดเว้ยแบบนี้เลย ทำไมเราไม่เตรียมแบบพวกกล่องทรงกล่องซ่อมมาก่อนวะพี่ชาย
พี่ยังไม่รู้อ่ะแล้วโอ้โหตั้ง8ถุงตั้งข้าวถุงโอ้ยวิข้าวถุงดิ900
คือเอาตรงนะ
1,000เลยนะ
พี่อยากตรงคือถ้ามันมีกล่องซ่อมมันยังเล่นต่อได้แต่อันเนี้ยคือมันเบรกเลยเว้ย
เออ
มันเล่นต่อไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วทำไงดีวะเรียกช่าง
ผมเรียกช่างแล้วผมเรียก
คลิปนี้เฟลว่ะ ทำไงดี
แม่ง
ทำไงต่อ
พี่จะกลับไปฟาร์มก่อนเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
ฟาร์มไหนอะ ฟาร์มมีของกองซ่อมไหม
ช่างเลข 699ครับ มีครับของช่องมีครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่อุ้มผมหน่อยผมจะเหม่อ
ช่างมีอยู่ช่างมีอยู่
อุ้มผม
อุดรห้าพลาดแล้วรอบนี้ก็กลางคืนเนาะ
คนเลยแล้วพี่มาแล้วผม
เวลาเรา เดี๋ยวแป๊บนึงเราใครเต้นอยู่เลยวะขี่รถไปดูดิ ดูฝั่งรถอะ ดูไปใช่ลัก ดู ตรงรถจอดเอ้ยตรงรถดู เฮ้ยใครเต้นวะ เฮ้ยถอย
อะไรวะพี่อะไร
สวัสดีครับ
หืม
ทำอะไรอยู่
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
รอแฟนมารับค่ะ
ครับผมใช่พี่ประตูเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะมิวค่ะ
อ๋อครับผม ยัง
หืม <laughs> ยังไม่ไป
ยังไม่ไปไปดิ
เอาก็ไม่บอก
โอ้โห
แต่ก็รอแฟนมารับทำไม
โอ้โห
พี่
ว่า
ผมว่าผมไม่ได้ต่อแล้ว
ฮะ
พี่
ว่า
ผมพี่อัดคลิปลงช่องนะแล้วพี่เหินแบบโหดๆให้ผมดู โทษพี่ชายโทษ
เฮ้ยใครวะโทษครับโทษครับโทษครับ
โทษครับขอโทษครับขอโทษครับ sorry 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 sorry
รู้แล้วครับรู้แล้ว
sorry you sorry sorry bro
เออรู้แล้วครับรู้แล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
sorry
ครับครับผม
sorry sorry
ขอโทษครับสุดหล่อ
รู้แล้วครับ
sorry sorry sorry
รู้แล้วครับ
ขอโทษครับสุด หล่อ
sorry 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 sorry
ครับครับครับผม
ขอโทษครับสุดหล่อ
ไอ้ลูกคนนี้
sorry sorry
ขอโทษครับสุดหล่อขอโทษครับสุดหล่อ
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ กับลัมโบดำเนี่ย
ขอโทษครับสุดหล่อ ขอโทษครับ
sorry sorry
เออครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ sorry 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 sorry
เนี่ยพี่อยู่ไหนนะผมอยู่ลำโบแล้วเนี่ย
พี่ เอาแบบโหดๆนะเหินพี่อะ
เออคือรถ
sorry sorry
อ๋อ
พอเธออุดรเดี๋ยวพี่เขารำคาญเขาจะตืบ เอาละ
sorry sorry sorry
ครับครับครับผม
sorry sorry
ครับผมรู้แล้วครับ
sorry sorry ขอโหดๆเลยนะ แต่เกมนะพี่
ขึ้นรถขึ้นรถก่อนตอนนี้กองเดียว กว่าจะเอาน้องไปได้เนี่ยโอ้ย
พี่ต้องเตรียมไว้หน้ากล่อง
เออ
กันพลาด
ยังไงวะ เอาแล้ววะมา เออ ไปแล้วแหละ อ่ะรอบนี้ผมขับนะไม่ใช่น้องชายผมขับรอบนี้ผมขับ เดี๋ยวมาดูดิว่าผมขับเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ขอเหินโหดๆเลยเดี๋ยวผมเป็นคนดู
เออคือสุดแล้ว
เดี๋ยวว่าผมไปอัพแรมเมื่อไหร่ผมจะเหิน
ว่า
เอาคุยกับใครวะ
จะอัพแรมใช่ปะ โอ้โหไม่สวยว่ะสโลเซตี ไหนวะ
ไหนพี่
โอเคแล้ว
นั่นไงพี่ผมเห็น
สวัสดีครับเจ๊
พี่ขับนะพี่ขับนะ
เออ อย่าหนีอย่าหนีผมไม่ทำอะไรครับผมไม่ทำหรอกสวย ขายแล้ววะแต่มันช้าว่ะ
สุดสวยไขมันอุดตัน
ใครมันอุดทันเฮ้ยอย่าว่าเจ๊เขา อุตส่าห์เขามาทำงานสุจริตเลยเนี่ย
สุดเถอะพี่ชาย
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
สุดสวยไขมันอุดตันนะสุดสวยนะฮะ
ได้แล้วเว้ย
สนใจมาเป็นแบบ พี่ขึ้นมา
ไป
ขายติดไหม
เอ้าเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อ จะแอบเหรอ เออ ดับรถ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  ดับรถดับรถ
ตำรวจ
เงียบเงียบ เงียบ เงียบ
ผมมีพ่อคนเดียว
อย่าพูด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 เดี๋ยวเขาได้ยิน ทำไมเราไม่ทำสูตรแบบนี้วะ แต่รอบแรกมันมาเห็นตอนเราออกไปดอก
ตำรวจมึงไม่อยู่จริงเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่
พี่ขายติดปะ
ติด ได้มา 134
เนี่ย พี่อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดดี โคตรฮาบอกเลย
กูขำว่ะ ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมวิจารณ์ได้ พี่ฟังมาเคยฟัง
เฮ้ย เคยเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรไม่รู้ว่าผม ตอก
<laughs> ไม่รู้ติ๊กต็อกไม่รู้ตอกตอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ผมไปดูตอก กระหลาดไหมพี่
เดี๋ยวมันไม่มาแล้วเหรอวะ
พี่
ไม่น่าจะมาแล้ววะ
พี่ขายได้
อะ
พี่ขายได้เงินแดงวะ
ได้100 กว่าบาท
พี่ ขึ้นมาดูกลับกระลาก่อน นึกว่าจะได้แบบไล่ตามตึง
เออเฮ้ย ออกไปได้ปะ ไม่ได้ก็อย่าฝืน ไม่มาวะเอ๊ะมันซอยบ้านซีจีนี่หว่า ใช่ปะ
มันอาจจะมีคนแบบมันอาจจะมีคนทำ หลายอย่างเยอะไง
เออมันทำหลายอย่างแล้วมันไม่ค่อยมันก็ปล่อยเรา เอาอีกสักรอบไหมปะ มันขาดทุนนี่เนี่ยถ้าแบบไอ้เนี้ย
ได้ได้ พี่
ว่า
มันพี่เงินแดงมันเก็บได้ปะ
เก็บได้พี่ก็จะไปเก็บไว้อีกคันหนึ่ง
เออพี่เอาไปเก็บ
อ้าวพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอ้า นอกใครเหรอเนี่ย
อ้าวผมคิมิโนโตะนั่นเนี่ย
ครับพี่ <laughs> พี่กำลังทำงานไอเอาเงินแดงอยู่ตัวนี้ว่าจะขายกัญชาใช่
อ๋อ อ๋อ
ไปด้วยกันปะ
อืม มีส่วนแบ่งไหมครับ
แต่น้องมาใส่อะไรเนี่ยแล้วออกน่ารักเลย
ก็ผมคิมิโนโตะไง <laughs> ผมคิมิโนโตะอยู่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวพี่จะไปขนยาก่อน
นะ โอเคครับพี่ชายเจอกันครับ
ครับครับ
ครับ